สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจ๊เกียว ispeedTV นะคะวันนี้เกียวพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนี่เลยค่ะ นี่คือ New MG ES นะคะต้องบอกก่อนว่า MG ES คันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นร่างร่างแปลงเนี่ยเป็นร่างพัฒนานะฮะของตัว New MG อี พี นะเมื่อโดยประมาณปี สอง ปีก่อนสำหรับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นร่างสามไหมอ่าเพราะ New MG อี พี เนี่ยเขาเปิดตัวมาแล้วเนี่ยเป็นรุ่นแรกต่อด้วย MG อี พี Plus ใช่ไหมคะขยับขึ้นมามีการเสริมราว rack หลังคาใช่ไหม roof rack หลังคาเขามีการเสริมพวก roof rack หลังคามา ล่าสุดคันนี้ค่ะ MG ES เนี่ยตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าเรียกว่าเป็นการ minor change เรียกว่าเป็นโมเดลใหม่แล้วกันนะเขาว่ากันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนอย่างไรบ้างเนี่ยเบื้องต้นเกียวต้องแจ้งก่อนว่าเขาเนี่ยมีการปรับนะในส่วนของรูปร่างหน้าตาด้านหน้าเนี่ยคุณดูรูปร่างหน้าตาด้านหน้านะปรับเยอะมากในขณะเดียวกันค่ะ ด้านหลังมีปรับมานิดนึง แต่ที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้เนี่ยนั่นก็คือการปรับห้องโดยสารภายในบอกเลยว่าสวยกว่า เอ็ม จี สี่ สวยกว่าจริงๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเอาเป็นว่าตามดูกันค่ะว่าเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงตรงไหนอย่างไรบ้างตามเกียวจ้า การดีไซน์รูปร่างหน้าตาด้านหน้าเนี่ย เขามีการปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะการดีไซน์ตัวไฟหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเขามีการปรับเนี่ยในส่วนของรูปทรงค่ะ ตัวไฟเนี่ยเขามีการปรับมาเยอะเลยทีเดียว ซึ่งตัวอดีตเนี่ยตัวกรอบไฟตรงนี้เนี่ย โบราณนะถ้าเกียวเคยถ้าจำได้นะที่เกียวเคยรีวิวตรงนี้เนี่ย จะดูโบราณโบราณสักนิดหนึ่งสำหรับตัวกริลหน้าเนี่ยเขามีการปรับนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นช่องระบายอากาศ บอกเลยว่ามันเป็นการดีไซน์แบบทรงเดียวกันหมดแล้วถ้านับตั้งแต่นะตัว MG วี เอส เองตัว เอ็ม จี โฟร์ เองเนี่ยฮะและนี่คือ New MG ES มีการปรับ ปรับเรียงการโอ้โหเขาวางมาแบบ แนวตั้งอะรับลม รีดลมนะฮะระบายอากาศได้ดีมากๆนะคะในขณะเดียวกัน ที่ด้านบนนี้เป็นช่องชาร์จเนี่ยช่องเสียบชาร์จไฟฟ้า สำหรับหลายๆท่านเวลาจอดชาร์จก็ MG ES คันนี้ทิ่มเข้าหน้าเลยนะเข้าหน้าตู้ได้เลยที่บริเวณกาดตกแต่งตรงนี้เห็นไหมเป็นฝาครอบตกแต่งไม่ได้มีไฟตัดหมอกเห็นไหมแต่ตรงนี้เนี่ยเขาทำชิ้นงานมาสวยงามนะล้อกันกับตัวกริลด้านหน้านะคะตัวช่องดักลมด้านหน้า ค่ะในขณะเดียวกันตัวสันฝากระโปรงสวยงามนะคะแล้วก็ด้านในเดี๋ยวเราค่อยเปิดให้ดูนะจ๊ะไล่มาไล่มาไล่มา อันนี้เนี่ยเป็นล้อดีไซน์ใหม่นะคะแบบ two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ คุณดูดิ สวยเนาะ ดำเงาแล้วก็ตัดด้วย สีเงิน สวยค่ะสวย แงะขึ้นมาดูกันที่บริเวณตัวกระจกมองข้างกันบ้าง ที่บริเวณกระจกมองข้างเนี่ยดีไซน์มานะ โดยฝาครอบบนเป็นสีเดียวกับตัวถังรถด้านล่างเป็นสีดำนะคะ และมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอนนะคะ ในขณะเดียวกันมีฝังตัวนี้มาเป็นไฟเลี้ยวแบบสวยงาม เนาะ มาดูกันแบบเร็วๆนะคะ ดูกันที่กรอบด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นการดีไซน์ในรูปแบบนะคะ วากอนอ่าการดีไซน์ในรูปแบบวากอนตรงนี้เนี่ยคุณดูเห็นปะ ดูกรอบสวยนะ อ่าอยากให้เห็นนะคะ ตรงส่วนนี้เห็นนะตัวกรอบกระจกด้านบนเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้ตัวตัวกรอบกระจกด้านบนและล่างเนี่ยเห็นนะทั้งกรอบกระจกเลย ดีไซน์ให้มาเป็นสีเงิน สีเงินเลยนะ สีเงินเงาเงาเลยนะ ในขณะที่ค่ะเสา B เนี่ยเป็นสีดำด้านนะคะเห็นไหมกรอบบนกรอบล่างเป็นสีเงิน มันส่งผลให้อะไร มันตัดขอบสีตัวรถอะออกมาได้แบบชัดเจนสวยงามเห็นไหมยาวเลยไหลยาวไปจนถึงด้านหลัง นะคะ ในขณะเดียวกันมือจับเปิดประตู มือจับเปิดประตูก็เป็นเห็นไหม คุณดูความแบบกิมมิคเขานะ สีข้างนอกเห็นไหมเป็นสีแดง แต่ด้านบนเป็นสีเงิน อ่าและและเขามีตัวเป็นแบบ Smart Entry มาให้เห็นไหม กดแบบ Keyless Entry กดพรึบไม่ต้องถือกุญแจแบบอะไรยังไงพกไว้นะคะแล้วก็เปิดประตูได้เลย ในขณะเดียวกัน ชายด้านล่างประตูเนี่ย ตัวนี้ไม่มีเนื่องจากนะคะตัว ground clearance เขาค่อนข้างที่จะเตี้ยอยู่แล้ว ตรงส่วนนี้เขาก็เลยไม่มีตัวกาดข้างล่าง ไม่มีตัวแบบชายล่างมาให้คุณเห็น แต่ถามว่าโอเคไหมเกียวว่าก็โอเคนะ สวยดีนะ อ่าเราขึ้นมาดูกันที่ด้านบนกันค่ะ ขึ้นมาดูกันที่ด้านบน ว่ากันว่าตัวกล้อง ตัวกล้องตัวนี้เนี่ย คุณเห็นนะ สามารถจับนะคะในส่วนของวัตถุ ได้ชัดเจนและดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และด้านบนหลังคาคุณเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยเป็น roof rack หลังคาที่เขาให้มา ก็ค่อนข้างที่จะ เหนียวแน่นอยู่พอสมควรนะ เออนี่คือ roof rack หลังคานะคะสีเงินนะคะให้มาค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นพอสมควรสำหรับแนว นะนักเดินทางก็สามารถวางพวก กล่องเกล่งนะกล่องทุลงทุเลนะวางด้านบนได้ ในขณะที่ค่ะตัวเก่าจำได้ไหม MG อี พี ตัวแรกจะไม่มี เขาจะขยับเพิ่มขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ยเป็น MG อี พี Plus และปัจจุบันนะเป็น New MG ES ให้มาแล้วให้มาเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ไม่เปลี่ยนนะ ดูเหมือนไม่เปลี่ยนนะ คุณดูเรื่องของการดีไซน์ตัวโคมดูกรอบดูกรอบไฟ ภาพรวมเนี่ยเกียวมองว่าไม่เปลี่ยนนะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ได้รับบีฟมานั่นก็คือ ตัวไฟตัวกรอบไฟเห็นป่ะตัวกรอบไฟเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมนะ แต่เขามีการเปลี่ยนไส้เห็นป่ะ เปลี่ยนไส้ข้างในให้เป็นตัว Y เห็นนะ แล้วเขาบอกว่ามีการฝังเนี่ยในส่วนของตัว แอล อี ดี ได้มากถึง ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด จุด ตรงเนี้ย แอล อี ดี มากจุดทำให้ตัวไฟ ท้ายเนี่ยมันจะมีความชัดเจนส่องสว่างได้มากยิ่งขึ้นนะ เวลาเปิดไฟเขาเรียกอะไรดี เป็นการเปิดไฟแบบ daytime เป็นอะไรพวกนี้มันก็จะแบบชัดเจนขึ้นเหยียบเบรกมันก็จะชัดขึ้น ในขณะเดียวกันตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวนะคะ ด้านล่างเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไฟถอยเห็นนะ ไฟเลี้ยวเป็นช่อง นี้ นี้ไฟถอยนะคะ แล้วก็ที่บริเวณฝา ประตูท้ายนะคะ ก็จะมีตัวชิ้นงานสีเงินมาให้ ถามว่าเหมือนเดิมไหมคล้ายคลึงเดิม แล้วก็มีตัวการปัดน้ำฝนมาให้นะคะ อีกหนึ่งอัน แล้วก็ด้านในกระจกเนี่ยก็จะมีตัว ไล่ฝ้ามาให้ตามด้วยตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ขนาดใหญ่เลยทีเดียว แต่ไม่เห็นมีเสาอากาศชักฟินนะ ไม่มีนะ นอกจากนี้นะ ไล่มากันที่ตัวบริเวณกันชนค่ะ บริเวณกันชนหลังเนี่ยเขาให้เซ็นเซอร์ให้คุณมาทั้งสิ้น สาม จุดด้วยกันนะคะ มี หนึ่ง สอง และ สาม จุดนะคะ และที่บริเวณชายกันชนด้านซ้ายและขวาสุดนะคะ ก็จะมี การดีไซน์ในส่วนของตัวนี่เลยแผงทับทิมนะคะ แล้วมีกรอบ กรอบฝาครอบตัวนี้เนี่ยสวยนะ รับกับด้านหน้าเห็นเปล่าทำแบบซี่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 เหมือนกันเลย ในขณะที่นะฮะตัวกาดกันชนด้านล่างเห็นไหม บริเวณจะเรียกว่ากันกระแทกได้ไหมอ่ะ ก็ได้แหละนะ ตัวนี้ก็คือเป็นสีดำแบบพลาสติกสีดำนะคะ ด้านล่างมีอะไรอีก ขอมุดดูได้ไหมคะ ด้านล่างไม่มีล้ออะไหล่ให้เราเห็นนะฮะอ่ะสำหรับระบบช่วงล่างก็ราวๆนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน เท่ากับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ มาว่ากันที่ด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังคุณดูดิ โอ้โถงไหม กว้างนะ ค่อนข้างกว้างขวางมากๆ คุณดู มีอะไร ตรงนี้เป็นพวกอุปกรณ์นะ จะบอกว่าเป็นหูลากเนี่ย อันนี้ต้องเป็นหูลากนะฮะ แล้วก็นี่เป็นตัวชุดเติมลมยาง แล้วก็อันเนี้ยเห็นนะ ชุดชุดเติมลมยางให้นะคะ ด้านล่างเขาทำออกมาค่อนข้างโอเคนะ แต่คนละสีอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยไม่อยากจะยกให้ดูนะเนี่ย คนละสีอีกแล้ว มันต้องขันขันตรงนี้ออกนะเห็นนะ แล้วก็มีช่องด้านซ้ายมือนะคะที่เป็นช่องเก็บพวกอาจจะเป็นกระป๋องน้ำน้ำอะไรก็ได้นะกระป๋องน้ำมันคงน้ำมันเครื่องไม่ใช่ ก็คืออาจจะเป็นพวกกระป๋องน้ำนะคะสามารถวางเก็บได้ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ มีกระเป๋า เห็นไหม อันนี้เป็นกระเป๋าเนี่ยที่เขาแถมตัว Emergency Charge ไม่อยากแกะนะ หนึ่งใบ ราวๆนี้ดูกันแบบคร่าวๆเนี่ยเขาให้เวลาเราค่อนข้างที่จะน้อยสักนิดนึงนะฮะแล้วก็มีตัวนี้เป็น แผง นะแผงบังสัมภาระเนี่ย ดูดีเลยทีเดียวนะแผงบังบังสัมภาระท้ายรถ อ่ะเรียบร้อย ฝาท้ายไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ดูฝาท้ายข้างบน อ่ะสำหรับฝาท้ายข้างบนไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ย ดึงมือเอานะโอเคนะ ดู อ่าและนี่ค่ะสัญลักษณ์ MG ES นะคะ อ่ะสำหรับด้านหน้านะเกียวต้องบอกก่อนว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดชาร์จไฟของเขาถูกต้องไหมคะและที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือการปล่อยกระแสไฟออกจากตัวรถในรูปแบบนี้ฮะ วี ทู แอล ค่ะและตรงนี้อยากให้เข้ามาดูตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้นมา เป็นไฟบอกสถานะนะคะในการชาร์จแต่เวลาชาร์จเนี่ยเราจะดูตรงนี้เห็นไหมมันจะเต็มสี่ขีดอย่างเงี้ยเนี่ยคือถ้าเราไปชาร์จข้างนอกนะหรือชาร์จที่บ้านตรงนี้เต็มก็คือจบแต่ตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยคือเรากำลังปล่อยไฟออกจากตัวรถค่ะ สองพันสองร้อย วัตต์นะสำหรับตัว วี ทู แอล สามารถนะฮะ จ่ายกระแสไฟไปอย่างนู่นเลยเห็นไหม สองคันนั้นเนี่ย กำลังวัตต์ถ้าไม่ถึง สองพันสองร้อย วัตต์สามารถชาร์จได้เลยเห็นไหมสกูตเตอร์ไฟฟ้านะจ๊ะสามารถปล่อยกระแสไฟได้นะสำหรับรถคันนี้ สองพันสองร้อย วัตต์ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณจะขับรถไปทำงานและเราไม่ได้ใช้ไม่ชาร์จและ เราไม่ใช่ดึงออกมานะไม่ใช่นะเราต้องไปปิดที่หน้าจอตามเกียวมา ไปปิดกันที่หน้าจอก่อน เข้ามาชมกันค่ะ เข้าไปชมกันที่หน้าจอ ค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาชมกันนะฮะว่าเราจะต้องกดกันตรงไหนนี่คุณเห็นไหม ตอนนี้เนี่ยเราจ่ายกระแสไฟอยู่นะเห็นไหมให้กดที่ปุ่มหยุดการจ่ายกระแสเห็นไหมปึ๊บ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราหยุดการจ่ายกระแสแล้วนะคะพอเราหยุดการจ่ายกระแสเราก็สามารถเนี่ยที่จะไปดึงตัวล็อกอันนั้นออกได้เพราะถ้าเกิดเราดึงปกติมันจะดึงไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราไปดึงออกนะแค่นั้น อ่าดึงแบบง่ายดายเลย นะดึงออกแบบง่ายดายเลย คือคุณจะต้องไปหยุดการจ่ายกระแสก่อนนะคุณถึงจะดึงออกได้อย่างง่ายดายสถานะเห็นป่ะมันก็จะหายไป นะสถานะก็จะหายไปเบื้องต้นเขามีให้คุณชาร์จในรูปแบบ เอ ซี และ ดี ซี นะคะเหมือนเดิมเลยเห็นไหม ช่องมีให้คุณเลือกเห็นไหมมีสองอย่างเนาะ อ่า อ่ะเบื้องต้นราวๆนี้ก่อน
อ๋อสำหรับเนี่ยตัว MG ES โฉมนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเขามาพร้อมกับ ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า generation ใหม่อ่ะเขามาเป็นแบบ แปด Layer Hairpin Permanent Magnetic Synchronous Motor เป็นเรียกกันง่ายๆแล้วกันเนอะ พี เอ็ม เอส เอ็ม ก็ตรงนี้ค่ะเบื้องต้นแจ้งมาว่าให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนตัว อี พี เก่าเนี่ยเขาให้แรงม้าแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ แล้วก็ให้แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แน่นอนเปลี่ยนมานะสำหรับตัวขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมาพร้อมค่ะกับระบบช่วงล่างแบบ Euro Tuning Suspension นะคะเรื่องของระบบการทรงตัวเองนะการขับเคลื่อนเองเนี่ยมั่นใจได้นะสำหรับตัว MG ทุกรุ่น ระบบช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าให้มาเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ค่ะ พร้อมกับเหล็กกันโคลง ในขณะเดียวกันระบบช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ Torsion Beam ตามภาพเลยนะจ๊ะ สำหรับตัวแบตเตอรี่นะให้มาเป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะคะขนาดความจุอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะตัวก่อนนี่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะสำหรับตัวนี้เบื้องต้นเนี่ยแจ้งมาว่าสามารถวิ่งได้ในระยะทาง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ค่ะ อันนี้เขามาพร้อมกับระบบ Liquid Cooling System เหมือนเดิมนะช่วยระบายความร้อนให้ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ด้วยน้ำ โดยตัวแบตเตอรี่เองนะฮะก็มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยแบบ ไอ พี หกสิบเจ็ด ป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นเหมือนเคยค่ะ ในส่วนของการชาร์จนะคะทาง MG เนี่ยได้แจ้งมาว่า New MG ES เนี่ยสามารถรองรับระบบการชาร์จได้ สอง รูปแบบค่ะ ทั้งแบบ Quick Charge แล้วก็ Normal Charge นะคะเบื้องต้นทาง MG แจ้งมานะคะว่าเขาสามารถชาร์จแบบเร็วนะคะ Quick Charge เนี่ยชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลาโดยประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ก็สามารถรองรับเนี่ยด้วยความเร็วในการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ขณะเดียวกันค่ะ ตัวชาร์จเป็นแบบ normal charge เนี่ย MG เนี่ยเขามีแถมนะในส่วนของ MG Home Charger มาให้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จเนี่ยได้ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาโดยประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ รองรับเนี่ยการชาร์จได้เร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง เบื้องต้นนะอันนี้เบื้องต้น แต่ถ้าเกิดเป็นไฟบ้านปกติก็ หกจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงปกตินะคะ
อ่ะสำหรับเนี้ยภายในห้องโดยสารต้องแจ้งเอาไว้ก่อนเลยว่าเขาเนี่ยมีการปรับมาค่อนข้างที่จะเยอะเอามากๆเลยทีเดียวเนี่ย การดีไซน์ภายในห้องโดยสารเนี่ยบอกเลยว่าปรับมาเยอะมากตั้งแต่ตัวคอนโซลเองนะฮะ ในส่วนของตัวคอนโซลเองเนี่ยสิ่งที่ปรับมาคือการดีไซน์ดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นคุณเห็นไหม ตรงจุดนี้นะคะนะตามด้วยตัวเส้นของเห็นป่ะเส้นแอร์ เส้นดีไซน์ของแบบตัวแอร์เนี่ย เขาปรับให้มาเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ใช้ตัวผ้า เหมือนผ้ายีนป่ะ เหมือนเนอะ texture สวยนะ แล้วก็เดินได้ด้วยสีฟ้าด้วยอะคุณ เกียวมองว่าเขาใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็ ตัวรถคันนี้ดูวัยรุ่นขึ้นกว่าตัว อี พี นะ ในขณะที่ค่ะตัวจอกลางนะคะ ตัวจอกลางเขาให้มาในขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว เออ เห็นไหม สิบจุดสองห้า นิ้ว นี่เรายังค้างหน้าจอกันชาร์จจ่ายกระแสไฟอยู่นะ เบื้องต้นคือใช้งานง่าย ตามนิ้วดีนะคะ ในส่วนของตัวกรอบแอร์ ตรงกลางเนาะดู จะมีการดีไซน์ตัวชิ้นงานแบบ piano black เนี่ย แล้วก็ตัดกับสีฟ้าที่เป็นเส้นของแอร์เห็นไหมคะ เส้นดีไซน์อะไรกันสวยนะ ตัวคอนโซลกลาง คอนโซลเกียร์ ปรับแน่นอนปรับมาสวยกว่าเดิมนะคะ คุณดูเด็กการใช้งานโดยรวมนะ เป็นราวๆนี้ มีโหมดให้คุณเลือกนะ โหมดการขับขี่ตัว Curves นะคะ มีให้คุณเลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเกียวใส่รายละเอียดให้ฟังนะคะ เกียร์เป็นแบบหมุนๆ อ่า
ระบบเบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮ พวงกุญแจดูวัยรุ่นขึ้นเยอะ
ตัวนี้เป็นตัวช่องวางแก้วนะ มีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเนี่ยวางขวดวางแก้วได้ อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็กนะ แล้วก็ตัวการดีไซน์ตัวคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยก็ใช้วัสดุเหมือนกับตัวคอนโซลหน้า ถือว่าเนี่ยสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ และต้องบอกก่อนว่าเขาแบ่งตัวคอนโซลเนี้ยออกเป็นสองชั้นด้วยนะจ๊ะ อยากให้มุดดูค่ะ อันนี้ชั้นบน แต่เขามีชั้นล่าง เห็นมือเกียวโผล่มาไหม นี่ชั้นล่างเนี่ยสามารถวางข้าวของนะ สาวๆ คือจุกจิกจุกจิกมีผ้ายางกันลื่นมาให้ด้วย มีแผ่นยางกันลื่นมาให้ และด้านล่างมีช่อง ยู เอส บี นะ ให้มาสองจุด เห็นไหม ทั้งแบบชาร์จแล้วก็ต่อเข้าหน้าจอได้นะคะ มีสองจุดนะ แล้วก็มีช่อง อันนี้เป็น power outlet นะ ให้มาอีกหนึ่งรู เฮ้ย โอเคอะ ดูแบบดูดีอะ ดูกันที่บริเวณเท้าแขนกันบ้าง ที่บริเวณที่เท้าแขนก็ให้มานะ วัสดุแบบบุนุ่มนะคะ สีดำโดยรอบคันเลย สีดำ แล้วก็อันนี้ในกล่องมีแกะเกอะเลยนิดหน่อยก็ลึกอยู่นะ ตัวกล่องกล่องค่อนข้างที่จะลึกเนี่ยสำหรับตัวกล่อง อ่ะ ไปค่ะ ดูกันที่ตัวเบาะกันบ้าง ตัวเบาะที่นั่งเนี่ยเขามีการดีไซน์ให้เป็นแบบเบาะหนังนะฮะ ตัดกับตัวเป็นแบบผ้าอยู่ที่บริเวณปีกซ้ายและขวาคุณเห็นป่ะ ตัวปีก ตัวปีกเนี่ยเขามีการปรับมาแน่นอนเลย เพราะถ้าเกิดเป็นตัว อี พี ตัวเก่าตรงนี้มันจะแบนๆ แบนกว่านี้ แต่เนี่ยคือ เขาแบบโอบกระชับค่อนข้างที่จะดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนี่ย ตัวเบาะเป็นแบบ อุ้ยเบาะหนังอะสวยอะชอบนะคะ ถ่ายเบาะ ข้อมือถ่ายจ้ะ เสียเอา เบาะผ้าเบาะผ้าเห็นไหมเบาะผ้าผสม แล้วก็ที่ตัวเบาะเนี่ยเป็น ด้านขวานะ เป็นปรับไฟฟ้า นะ ปรับไฟฟ้า ให้พรมมาพรม โอเค เรียบร้อยสำหรับตัวพวงมาลัยนะก็ ปรับยกขึ้นยกลงไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะ มีก้านปรับอยู่นะอ่ะก็ยกขึ้นยกลงอย่างนี้เอา ได้แค่อย่างนี้หรือเปล่าดู ดึงเข้าดึงออกได้ด้วยนะคะ ดึงเข้าดึงออกได้ด้วย โอเค สี่ทิศทางนะคะ
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ แล้วก็หุ้มหนังมาให้นะ มาเป็นแบบสามก้าน แล้วก็นี่เห็นไหม ดูปุ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวจอแสดงผลมาเป็นแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว
ด้านนี้เป็นก้านปัดน้ำฝนนะคะ ด้านนี้เป็นก้านปัดน้ำฝน นะก้านปัดน้ำฝน ในขณะที่ตรงนี้นะฮะเป็น ก้านไฟ เลี้ยว แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น แก๊ง adaptive ทั้งหลายสามารถกดเซตได้ตรงนี้ เป็นแบบผลักเข้าผลักออก นะคะ อ่ะและนี่เลยด้านล่างสำหรับท่านที่จะเปิดฝากระโปรงก็อันนี้นะดึงเปิดฝากระโปรงได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปันปรับเป็นการปรับระดับสูงต่ำของตัวไฟหน้านะคะ ภาพรวมราวๆนี้
อ่า ดูไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารกันค่ะ
อันนี้ไฟมีไฟแต่งหน้าให้ มีไฟแต่งหน้าให้นะจ๊ะ แต่เปิดค่อนข้างยากนะจ๊ะ มีกระจกแต่งหน้าให้นะ เออ อันนี้มีไหม มี นะ มีกระจกแต่งหน้าให้
กระจกมองหลังตัดแสงออโต้มาให้นะคะ
ตัวนี้ไม่สามารถเลื่อนให้ได้นะ เลื่อนขึ้นลงไม่ได้นะคะ
อ่า มาดูกันที่แผงประตูกันบ้างค่ะ แผงประตูไล่มาซ้ายไปขวากันนะคะ
เปิด แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำแบบ piano black นะคะ แล้วมือเจับมีมือเปิดจับประตูเป็นสีเงิน ตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นผ้า เห็นไหม แล้วก็เดินด้ายด้วยสีฟ้า สวยงาม ในส่วนของเส้นสาย สีฟ้าหมดนะคะ
สำหรับเบาะที่นั่งด้านหลังนะ ก็สามารถปรับพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ สำหรับเนี่ยท่านที่เคยสอบถามกันว่า เอ็ม จี อี พี เดิมเนี่ยเขาจะมีส่งมอบอะไรยังไงให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยอุ้ยรออยู่นานแล้ว เบื้องต้นไปถามมาให้แล้วนะคะ เอ็ม จี อี พี ตัวเดิมโฉมก่อนหน้าเนี่ยเขาแจ้งมาว่าตอนนี้มีค้างสต็อกอยู่โดยประมาณ หนึ่งพัน คันนะคะและจะสามารถทยอยส่งมอบให้ได้เรื่อยๆเนี่ยราวๆเดือนละ สามร้อย คันก็น่าจะจบภายใน สาม เดือนถัดจากนี้ไปนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะตัว MG ES ต้องรอนานมากน้อยแค่ไหน ถามมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยทาง เอ็ม จี แจ้งมาแล้วค่ะว่าสามารถรับรถได้เลยนะคะ โดยค่ะเขาจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมภายในงาน มอเตอร์โชว์นะคะ สองพันยี่สิบสาม และจะสามารถส่งมอบได้ทันทีราว สามร้อย คันค่ะ ภายในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้อ่ะเรามาว่ากันที่เรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้างค่ะ New MG ES นะให้ระบบความปลอดภัยมาแบบครบครันค่ะ และก็ที่สำคัญให้ระบบ เอ ดี เอ เอส Advanced Driver Assist System นะคะให้มาทั้งหมด ยี่สิบ ระบบนะจ๊ะ ในขณะที่ตัวก่อนหน้านี้ไม่มีให้นะคะ อ่ะทิ้งท้ายกันสักนิดหนึ่ง New MG ES เนี่ยเข้ามาพร้อมกับสีตัวถังให้เลือกทั้งสิ้น ห้า สีด้วยกันนะคะมีสีขาวสีดำสีแดงสีเงินนะคะ และก็สีเทา อันเนี้ยบอกก่อนนะว่าทาง เอ็ม จี จะมีการเปิดรับจองพร้อมเปิดสเปคอย่างเป็นทางการนะในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ โดยเบื้องต้นแจ้งมาว่าถ้าสนใจเนี่ยจองกันก่อนได้นะที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และ หนึ่งหมื่น บาทนี้เนี่ยจะสามารถจะสามารถใช้แทนเนี่ยเป็นส่วนลดได้ถึง สองหมื่น บาทนะคุณ พร้อมเนี่ยรับฟรีอุปกรณ์ต่อเชื่อมกระแสไฟ วี ทู แอล ให้ด้วยนะ เขาบอกว่ามีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น บาท เอาเป็นว่า สิบสามถึงสิบเก้า นี้เนี่ยถ้าใครสนใจรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ New MG ES ต้องไปจองกันค่ะ
เรียบร้อยนะเกียวพาชมกันแบบแล้วเสร็จทั่วทั้งคันแล้วนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านะคะวันที่วันที่เขาจะมีการรับจองนะคะต้องบอกก่อนว่าเขาจะมีการเปิดรับจองนะพร้อมเปิดสเปคกันอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้วันจันทร์แล้วอ่ะอีกนิดเดียวนะแล้วก็จะมีการทยอยเปิดราคาหรือเปล่าเราอันนี้เรายังไม่ทราบ เอาเป็นว่าเรามาลุ้นราคากันดีกว่าว่าเจ้ารถไฟฟ้า EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ New MG ES คันนี้จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับเกียวแล้วนะ ราคาสูสีเดิมก็น่าจะดีกว่านะคะอย่าเกิน แปดเก้า แสนนะคะราวๆนี้น่าจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเอาเป็นว่าสำหรับเทปนี้เกียวขอบคุณมากๆเนี่ยที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบอำลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า